โอกาสตอนแรกเราเป็นอะไรบ้างครับพี่โอครับก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับคือมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเราตื่นเต้นทุกวันจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบเราค้นพบอะไรใหม่ๆเนาะ <c oughs> ทุกวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยทุกวันที่ตัดแล้วแบบเออพอยิ่งใกล้ใกล้ถึงวันที่งานมันจะสําเร็จเมื่อไหร่มันก็ยิ่งแบบตื่นเต้นเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ เหนื่อยอยู่เนาะเหนื่อยฮะเรื่องเหนื่อยไม่เหนื่อยต้องถามน้องๆด้วยพี่โอน่าจะเหนื่อยกว่าใช่ค่ะใช่ความรู้สึกแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเช่นกันครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกๆคนจะได้ดูไปพร้อมๆกันแล้วแล้วเราก็ตั้งตารอดูสําหรับ EP พหนึ่งเหมือนกันครับเหมือนกันค่ะตื่นเต้นจะก่อนดูหลังดูยังไงก็ตื่นเต้นตลอดค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่านฟีดแบ็กว่าเป็นยังไงบ้างค่ะก็ ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นงานที่แบบพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนก็คือตั้งใจทํามากก็ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะก็ตื่นเต้นมากๆุูอยหมดแล้วก็นั่นแหละครับดีใจครับตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งทีมงานเองนักแสดงเองทุกๆคนเองคือตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากครับก็วันนี้ทุกคนจะได้รับชมพร้อมๆกันแล้วครับต้องต้องไม่ทำให้พี่วับ เอาจริงๆผมจะพูดแบบวินเลยครับแต่ใช่ครับมันมันแน่นอนอยู่ครับมันตื่นเต้นมากๆครับเพราะพวกเราก็ตั้งใจทำกันมาเป็นปีๆครับแล้ววันนี้ทุกคนก็ได้ได้มารับชมได้รับชมสักทีครับมีความสุขมากเลยครับอีพีแรกออกอะไรเงี้ยตื่นตันใจเลย ดุจันมากก็เรื่องแรกด้วยอะไรครับสำหรับผมเนาะก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะยังไงมันก็มีหลายพีอยากให้ทุกคนติดตามรับกดดันไหมคะกับโปรเจกต์ยักษ์ขนาดนี้แล้ววันนี้คือแบบคนจะได้เห็นโปรเจกต์นี้แล้วผมก่อนเลยเรับผมก็คือคือความกดดันมันอยู่ตั้งแต่ต้นโปรเจกต์อยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าเกิดวันนี้รู้สึกกดดันไหมอ่ะไม่ได้รู้สึกกดดันมากขึ้นนะ เออมันมันเป็นวันที่เหมือนเราเรารู้สึกเรา, the, เ,ราเราตื่นเต้นที่จะให้คนดูได้เห็นมันได้แล้วอะฮะเออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราภูมิใจกับงานชินน้นนี้เอ่อแต่ว่าใช่ครับความกดดันมันก็ยังห่ออ,อยู่ตลอดตั้งแต่รุ่นตั้งแต่เริ่ม <laughs> ครับผมอืมควาามมกกดดัันนน้อยแค่ไหนนกจะูู้้้สไดตองมาก็ก็กดดันเนาะเพราะว่า เราก็ทำมันเป็นเรื่องที่ทำมาหลายเวอร์ชั่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะจนตอนนี้ก็เหมือนเป็นเวอร์ชั่นของประเทศเราก็เหมือนต้องมีคำว่า Thailand แปลยูอะไรแบบนี้ใส่สะตายไทยแลนด์ก็ก็กดดันค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนแบบตั้งใจทำเต็มที่มากพอพอได้ถ่ายไปแล้วก็คิดว่าคนดูก็น่าจะเห็นความตั้งใจตรงนั้นนะคะครับอยากให้คนดูที่แบบดูเอโไทยแลนด์ได้อะไรกับไรหลายประเด็นเลยครับ จริงๆพอมันเป็นเป็น16ตอนนะฮะเราก็ตอนเราทําบทเราก็ใส่ดีเทลเยอะเหมือนกันมันมีประเด็นหลายประเด็นแล้วก็เมสเซจหลายเมสเซจที่เราอยากจะกสื่อสารนะแล้วก็ก็หวังว่าคนดูจะได้รับทุกๆอันที่เราทําไปครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเด็นหนักๆแต่ว่ารวมไปถึงความสนุกสนานความฟินความตลกความคอมเมดี้มีครบนะฮะค่อนข้างใส่ไว้แบบทุกทุกเฉดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ แน่นอนว่าทุกๆตอนมันจะสนุกไม่เหมือนกันเลยครับเอก็อันนี้ฝากติดตามเลยนะครับผมในทุกๆตอนนะฮะต้องดูสดด้วยนะฮะครับผมครับก็อยากให้อยากให้อยากให้คนที่ดูทุกคนได้รับความสนุกนะครับอย่างที่พี่โอบอกเราเวลาคนถามผมว่าซีเรีองนี้เป็นซีรีส์แนวไหนผมตอบไม่ถูกนะครับพอมีทุกรสเลยจริงค่ะแอคชั่นดราม่าเอ่อคอมเมดี้อะไรมมีทุกอย่างเลยคิดว่าคนดูที่ได้ดูทุกๆตอนหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยจะต้องได้รับความสนุกทุกตอนแน่นอนครับครับ ครับผมด้วยครับก็เช่นกันครับคืออยากทุกคนรอติดตามครับเพราะว่าทุกคนทุ่มเทจริงครับทุกแล้วก็ทุกๆซีนคือเรามีดีเทลทุกอย่างอยากทุกคนติดตามมากๆเลยเพราะว่าคุณพลาดไปซีนเดียวตอนเดียวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยครับโอ้ยค่ะงพีโอค่ะพีโอไทยแลนด์เราจะได้เห็นความพิเศษความแตกต่างขอชันอื่นที อ๋อมีหลายประเด็นเหมือนกันฮะเออถ้าเกิดแบบเอาภาพกว้างๆเลยอะฮะในประเด็นเรื่องแรกๆคือเรื่องการบูลลี่กันภาคนี้เป็นภาคที่ค่อนข้างพูดกับมันอย่างหนักแน่นว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีไหมเออแล้วมันควรจะมันควรจะแก้ไขอย่างไรในขณะเดียวกันแบบว่าพอยุคที่อินเทอร์เน็ตโลกของโซเชียลมันมันมันโตขึ้นขนาดนี้รูปแบบของการบูลลี่มันเปลี่ยนไปแล้วมัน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 น่ากลัวกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เติมเข้ามาที่แตกต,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 ต่างจากเวอร์ชันอื่นนะครับผมส่วนดีเทลอื่นๆต้องรอดูครับ <laughs> มันก็มีบริบทของความเป็นประเทศไทยเออที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราทำของของประเทศไทยแล้วอะ่ะเราอยากให้คนดูทั้งทั้งคนไทยและคนต่างประเทศด้วยฮะ,ะได้เห็นแบบสีสันอ่ะเออแล้วก็สเสน่ห์อะไรบางอย่างของประเทศไทยนะมันไม่ใช่ด้านที่แบบสวยงามอย่างเดียวด้วย เออแต่ว่าด้านที่แบบว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตอยู่กับลำบากอะแต่ว่าเอ้ยมันก็โอเคอะไรเงี้ยแบบว่ามันก็มีมันก็เป็นมันก็คือชีวิตอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ผมว่าคนดูอะได้ดูหลายๆซีแล้วจะรู้สึกอินรู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันฉันใช้ชีวิตอย่างนี้เหมือนกันว่ะอะไรเงี้ยเหมือนกันครับอันนี้คือสิ่งที่ใส่เข้ามาครับยังไม่ท่านอนแอร์เลยค่ะแต่ว่ามีการซื้ออุปกรณ์ไปในหลายประเทศแล้วรู้สึกว่าโอ้ไม่รู้เลย ครับไม่รู้ดีใจครับเพิ่งรู้เลยฮะก็เออก็ดีใจอยู่แล้วครับผมมันเหมือนแบบมันเหมือนเรามีลูกแล้วก็ทุกคนเห็นค่าของเลูกเราอะไรเงี้ยฮะก็ครับตื่นเต้นครับดีใจครับพูดไม่ถูกเลยฮะคอะไรนะครับผมด้วยใช่ไหมครับโอเคครับ ครับเช่นกันครับก็คิดว่าดีใจที่แฟนๆต่างประเทศจะได้ดูไปสดๆพร้อมๆกันกันกบประเทศเราเลยรครับก็เชื่อว่ามันเป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่แค่คนไทยดูแล้วจะสนุกแต่ผมเชื่อว่าคนทั้งโลกดูแล้วจะ,จะได้รับเมสเ a จแล้วก็สนุกไปกับเรื่องนี้ได้เหมือนกันครับครับก <c oughs> ็เดบิวต์เป็นบอยแบนด์ก่อนเป็นนักร้องแสดงเดี๋ยวให้เมนแรปพูดก่อนก็ได้ก็ ก็เป็นอะไรที่ได้ทําอะไรใหม่ๆครับก็ได้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ได้มาลองแรปด้วยครับก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองเท่ขึ้นนะครับรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นพอได้พอได้ดูฟีดแบ็กเราก็ดีใจครับที่มีคนชมหรือว่ามีคนคอยติดตามทุกคนแล้วก็เหมือนเหมือนทุกคนเขาก็แบบอยากรอฟังเพลงอยากรอฟังเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็พวกเราก็ทําเต็มที่อยู่แล้วครับ ครับดีใจมากๆเลยครับเป็นมันคือการร้องเพลงครั้งแรกของแบบผม,ผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเรื่องความรู้สึกกับเพลงผมชอบมากเลยครับรู้สึกว่าความหมายของเพลงแล้วก็แบบอะไรอย,อย่างคือแทนแบบเรื่องราวของพวกเราแล้วก็แทนตัวละครแต่ละคนได้ดีมากๆครับชอบมากโอ้ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับจ <มา S 3> ริงๆริงจริงจเอ่อคิด จริงๆ,ๆเราแยกกันอัดด้วยครับแล้วก็พี่แอมก็มีภาพในหัวชัดอยู่แล้วอยากให้แต่ละคนสื่อสารออกมายังไงใช้เสียงประมาณไหนแล้วก็การแบ่งท่อนเนี่ย <c oughs> พี่แอมเขาก็เลือกมาได้ดีอยู่แล้วผมว่าผมว่าทุกคนทำได้ดีไม่ต้องไม่ต้องให้ผม <c oughs> ครับฝากด้วยนะครับเพลง Who Am I นะครับผมสามารถรับฟังได้ทาง YouTube คทับแล้วก็ Spotify นะครับ <c oughs> สองสาวเมาส์ในกองให้ทำความสนุกในกองหรือยังความสนุกในกองมันจะ มีสีสันมากเวลาเราอยู่กันครบค่ะก็คือมู่ต้องกดดันเขไก็ไม่กล้าไม่กล้าูอะไรเลยก็เวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแกล้งการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนว่าเราถ่ายกันมานานทําให้เหมือนว่าเราเจอกันเจอกันบ่อยแทบทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนสนิทกันค่ะเวลาอยู่ด้วยกันก็จะสนุกมากพี่โอสนุกไหม จริงๆก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดย้อนเวลาได้ก็ตอนที่บิวว่าพวกคุณทุกคนต้องสนิทกันเนี่ยอาจจะไม่ควรจะบิวขนาดนั้นเอพอถึงจุดหนึ่งเ้วก็รู้สึกว่โอ้ออยู่ด้วยกันแล้วรับมือยากมากเลยนะแต่มันก็ก็ทำให้เ n e r g y จในกองถ่ายดีครับแล้วก็ก็เหนื่อยรับมือหน่อยแต่ว่าก็ทําให้ฟุตเทจนดีด้วยครับก็ต้องรอดูนะโอ้อันนี้ผมให้น้องๆให้คะแนนกันเองดีกว่าพี่โอแซบสุดครับอ่า นี่เป็นหัวหน้าแกงครับผมอันนี้ F0 ครับ F0 ้ค่าก็ฝากติดตาม F4 Thailand ด้วยนะคะก็พวกเราทุกคนตั้งใจแล้วก็ทีมงานทุกคนสไตล์ลิตทีมหน้าผมทีมไฟทีมทุกอย่างเลยค่ะแบบว่าทุกคนทำงานกันหนักมากๆเพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีนะคะแล้วเราก็ทำงานกันมาอย่างยาวนาน ก็บวังว่าทุกคนจะชอบผลงานที่มันออกไปเนอะแล้วก็ฝากติดตามต่อไปจนถึงตอนจบด้วยนะคะฝากเอฟโฟ t h ไทยแลนด้วยค่ะครับผมก็สามารถรับชมได้นะครับทุกวันเสาร์เวลา2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถดูได้ทางฟิวเวลา4ทุ่มครึ่งเลยครับโอเคนะคะถ้างั้นเดี๋ยวอินเสิร์ต อินเสิร์ตนะคะเก็บเนาะอินเสิร์ตนะอินเสิร์ตแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้จะได้ถ่ายภาพนิ่งเพราะเราจะเหลือสิบนาทีถ่ายภาพนิ่งนะโอ้ยไม่ได้เลยนก่อนนะคะพยายามตามที่ทีมพยายามตามด้วยโอเคขอบคุณครับผมครับการรับโยมโอเคพอทั้งหมดถอยหลังถอยหลังเก้าหนึ่งพี่แล้วพอค่อยหลังเก้าเดียวเก้าเดียวครับทั้งหมดโอเคโยงนี้ตรงนี้โอเคขอบคุณครับที่เป็มยืนหนักีมตันได้ไหมคะตกลงได้ไหมพี่โย โอเคครับขออนุญาตครับเเโอเคโอเคโอเคตรงนี้นะคอันนี้โอเคลื่นสองสามตรงนี้นะอีกหนึ่งครั้งนะโทษนะพี่โทษนะอีกหนึงครั้งนะอะ่สองสามโอเคต้งนี้